สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ เหล็กก็มาลงแล้ว เสาหกต้นค่ะ เสาหกต้นก็มาลงแล้วนะคะ แผ่นแปะ หัวแปะท้ายของเหล็กค่ะ แผ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เหล็กค่ะ มาลงค่ะ ก็ยังเหลือขาดเหล็กอีกประมาณหมื่นกว่าคะแนนเนาะค่ะเนาะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาน้องด้วยนะคะ สมทบทุนสร้างบ้านให้น้องเนาะค่ะเนาะ เดินทางมาใกล้จะครึ่ง <coughs> ครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะได้ครึ่งแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะเนาะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ดินก็ได้มาลงแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ควานจะให้ช่างมาดูเนาะ ว่าจะวัดอยู่ขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ จะทำแบบ <coughs> จะทำขนาดไหนค่ะ น้องกิเหลินค่ะ ดีใจมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ ที่คุณพ่อคุณแม่เมตตา สมทบทุนสร้างบ้านให้น้องเนาะค่ะเนาะ ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ตั้งแต่เช้าเนาะ ตั้งแต่เช้าอากาศหนาวแล้ว ลมเย็นเนาะค่ะเนาะ ดูน้องกิเหลิน <laughs> มีความสุขเนาะค่ะเนาะ มีความสุขค่ะ ดีใจที่จะได้มีบ้านอยู่ค่ะ ดีใจมากๆเลย แม่ควานก็ดีใจและซาบซึ้งในน้ำใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เมตตาจิเหลินกับคุณแม่แก้วตาด้วยดีเสมอมาค่ะ กราบขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เมตตาให้น้องค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ กราบขอบพระคุณแล้วกราบขอบพระคุณอีกเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็จะตัดออกครึ่งเนาะค่ะเนาะ ไว้ให้แม่แก้วตากับน้องกิเหลินถูเล่นเนาะค่ะเนาะ เวลาอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ อาบน้ำเสร็จก็จะให้เขาถูต้นไม้ค่ะ ตรงนี้เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ จะเอาออกไปครึ่งหนึ่งค่ะ ต้นนี้มันตายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตาย ตัดออกเลยค่ะ เอาไว้แค่ครึ่งครึ่งต้นค่ะ ตรงนี้ก็จะแซะข้างๆออกเนาะค่ะเนาะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะค่ะเนาะ จิเหลินครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ก่อนเร็วลูกเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณครับ โอ้ยกลัวหมาเนาะค่ะเนาะหมามา เอาทำยังไงเนาะจิเหลิน ทำยังไงเนาะจิเหลิน ไล่หมากัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เออหมามาแล้วจิเหลินมานี่มาลูกมา อุ้ยอุ้ย ขอบคุณครับกันแล้วขอบคุณครับมานี่เร็ว ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่กันลูกเร็วเร็วเร็ว มานี่มานี่ ไปหาแม่เนาะค่ะเนาะไป ดีใจเนาะค่ะเนาะที่น้องจะได้มีบ้านค่ะ กราบขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เมตตาจิเหลินกับคุณแม่แก้วตาด้วยดีเสมอมาค่ะ กราบขอบพระคุณแล้วกราบขอบพระคุณอีกเนาะค่ะเนาะ ดูเนาะค่ะเนาะดีใจใหญ่เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไร ฝากช่องครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะเมตตาสร้างบ้านให้น้องนะคะ ได้เกือบจะครึ่งฝั่งแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณแล้วกราบขอบพระคุณอีกค่ะ